การเสด็จพระราชดำเนินเลียบมณฑลฝ่ายเหนือและมณฑลฝ่ายใต้ ในพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว พระมหากษัตริย์ทุกพระองค์ทรงสืบสานพระราชกรณียกิจสำคัญในการดูแลราษฎรมาทุกยุคทุกสมัย พระราชกรณียกิจ ที่พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงสืบทอดจากพระบาทสมเด็จพระบรมชนกนาถ และพระบาทสมเด็จพระบรมเชษฐาธิราชตั้งแต่ต้นรัชกาล คือการเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมทุกสุขของอาณาราษฎร ดังที่พระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมหมื่นพิทยลาภพฤทธิยาลงกรณ์ ได้ทรงพระนิพนธ์เกี่ยวกับ พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวความตอนหนึ่งว่า ตั้งแต่เสด็จขึ้นเสวยราชย์ได้ทรงพยายามหาความรู้ในพื้นที่และภาคเพียรทรงพยายามเยี่ยมราษฎรของพระองค์อยู่เป็นเนืองนิด ดังเช่น ในช่วงระหว่างวันที่หกมกราคมถึงวันที่ห้ากุมภาพันธ์พุทธศักราชสองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า พระองค์ได้เสด็จพระราชดำเนินเลียบมณฑลฝ่ายเหนือเป็นครั้งแรก เมื่อรถไฟพระที่นั่งเคลื่อนออกจากสถานีรถไฟหลวงสวนจิตรลดา ไปตามหัวเมืองต่างๆได้ทรงหยุดตามสถานีต่างๆเพื่อประทับแรมและทรงเยี่ยมราษฎรเป็นระยะระยะ ที่เมืองพิษณุโลก อุตรดิตถ์ แพร่ นครลำปาง พะเยา เชียงราย แล้วย้อนกลับมานครลำปาง ถึงปลายทางที่นครเชียงใหม่ ซึ่งได้จัดการรับเสด็จพระราชดำเนินอย่างสมพระเกียรติ เพราะเป็นครั้งแรกที่พระมหากษัตริย์แห่งพระบรมราชจักรีวงศ์เสด็จขึ้นไปถึงเมืองเชียงใหม่ เริ่มจากจัดช้างพระที่นั่งนำเสด็จเข้าสู่เมือง มีพิธีทูลพระขวัญ เจ้านายชายหญิงฟ้อนถวายตัว ในครั้งนั้น พระองค์ทรงรับการน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายช้างสำคัญ ทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมโภชขึ้นระหว่างเป็นช้างประจำรัชกาล พระราชทานนามว่า พระเสวกคชเดชดิลก หลังจากเสด็จประพาสหัวเมืองฝ่ายเหนือแล้ว อีกสองปีต่อมาในพุทธศักราช สองพันสี่ร้อย เจ็ดสิบเอ็ด ได้ทรงมีพระราชปรารภจะเสด็จเลียบหัวเมืองภูเก็ต สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้าบริพัตรสุขุมพันธ์ กรมพระนครสวรรค์วรพินิต เสนาบดีทรงปรึกษาหมายกำหนดการเสด็จพระราชดำเนินร่วมกับทุกฝ่าย โดยเฉพาะการจัดสถานที่ประทับแรม เพราะต้องเสด็จพระราชดำเนินรอนแรมโดยทางทะเล รวมทั้งมีพระราชกิจเสด็จทรงเยี่ยมราษฎรและทอดพระเนตรกิจการต่างๆหลายแห่ง ซึ่งความกังวลในการเตรียมการรับเสด็จพระราชดำเนินได้คลายลง เมื่อมีพระราชกระแสลงมาว่า การนอนนั้นถ้าที่ไหนไม่จำเป็นต้องนอนบก ให้นอนในเรือได้ก็เป็นการดี เพราะเรือนั้นเคยกันแล้วไม่แปลกที่ เส้นทางการเสด็จพระราชดำเนินเริ่มจากขบวนรถไฟพระที่นั่ง ออกจากสถานีรถไฟหลวงจิตรดา ถึงพัทลุง ตรัง แล้วเปลี่ยนเป็นประทับเรือพระที่นั่งศรีธรรมราช จากอำเภอกันตังไปยังปากน้ำเพื่อประทับเรือพระที่นั่งมหาจักรีไปยังระนอง ออกไปยังมณฑลภูเก็ต จากภูเก็ต เสด็จพระราชดำเนินโดยรถพระที่นั่ง ประพาสเมืองพังงา สลับกับประทับเรือพระที่นั่ง ประพาสเกาะต่างๆ รวมเวลาที่เสด็จประพาสหัวเมืองภูเก็ต เป็นเวลานานถึง สิบเก้า วัน การเสด็จพระราชดำเนินไปยังหัวเมืองฝ่ายเหนือและหัวเมืองภาคใต้ทั้งสองคราว ได้ทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระแสงราชสัตราประจำเมืองที่เสด็จไปถึงเป็นครั้งแรกทุกเมืองตามพระราชธรรมเนียมที่เริ่มมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้า พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว จากหัวเมืองฝ่ายเหนือจรดหัวเมืองฝ่ายใต้ ที่พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินทรงเยี่ยมราษฎรด้วยการเอาพระราชหฤทัยใส่ทุกสุขของราษฎรนั้น สะท้อนถึงความผูกพันใกล้ชิดระหว่างพระมหากษัตริย์แห่งสยามประเทศและราษฎรมานานแสนนาน